สวัสดีครับ มาเจอกับช่างนงอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็พามาอยู่ที่ราชบุรีอำเภอโพธารามนะครับผม มาส่งรั้วกัลวาไนซ์กันนะครับ วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ระยะ ความยาวอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบเมตรนะครับ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็วันนี้กำลัง จะติดตั้งประตูนะครับผม สเปคที่ลูกค้าเลือกใช้ก็เป็น คาน สามสิบสี่สิบ นะครับ แล้วก็ รั้วกัลวาไนซ์สูง สอง เมตรครับผม ขนาดที่ใช้ก็คือ หก มิลนะครับ ก็ ระยะห่างของช่อง อยู่ที่ ห้า เซนนะครับ เสาก็ใช้เสาของ เอ่อ รั้วกัลวาไนซ์เองนะครับ ตอนนี้ลูกค้า ให้ทำรางประตูด้วยนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตรางประตูให้ให้ให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างนงนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ